ขอถามมีเมืองไหน บนดามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวย มีหลักยิ้มด้วย ไม่บอกว่าข้างไหน
สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับซึ่งอยู่ในเขต
งามหาดสามิลา
ย่านเมืองเก่าของจังหวัดสงขลาครับ
สุดหูสุดตา เสียงสนเสียดใบ
ศาลเจ้าพ่อกวนอูตั้งอยู่ที่ถนนนางงามของ
ก็หนูก็แมวไล่กัน
ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลาครับย่านเมืองเก่าของสงขลานั้น
ทุกวี่ทุกวันมันไล่กัน
มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ทำไม
ตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับและซึ่งที่แห่งนี้
ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว
ยังมีร้านอาหารชื่อดังหลายๆเจ้าเปิดอยู่ จนถึงปัจจุบันครับ และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับร้าน
มองไปในทะเล
ไอติมโอ่งและ
เห็นเรือตังเก
ลูกชิ้นปลาทอดกันครับ
ก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหิน คงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม อยากจังอยากมาสู่ขอ เงินยกให้พ่อ พ่อมายกหินไป สงขลา
เมนูต่างๆ
สงขลา ลองมาสงขลากันไหม
มีดังต่อไปนี้ครับ ไอศกรีมยกล้อความชาเสมือนหนึ่งอยู่ขั้วโลกเหนือ
ขอถามมีเมืองไหน
ในความแตกต่างที่ลงตัว
บนดามขวานทองมีสองเล่ใหญ่
ของน้ำอัดลมและไอศกรีม ความกล้าแสดงออกยอมรับในความแตกต่างที่เข้ากันได้
มีนางเงือกสาวสวย มีหลักยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างไหน
ไอศกรีมหวานครีม น้ำแข็งเย็นถึงขั้วหัวใจ
งามหาดสามิลา
ผสมรสหวานของน้ำหวานหอมหวนชวนหลงใหล
สุดหูสุดตา เสียงสนเสียดใบ
พร้อมด้วยไอศกรีม ความคลาสสิกสุขุมและอ่อนหวาน
ก็หนูก็แมวไล่กัน ทุกวี่ทุกวันมันไล่กัน
ไอศกรีมเรนโบว์ สีสันอันหลากหลาย
ทำไม
เพียงเห็นก็ประทับใจ
ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว
ในสีรุ้งของเกล็ดน้ำตาลที่เสริมความเข้าใจในรสชาติของไอศกรีม ความสวยงาม ความมีคุณค่า ดึงดูดความสนใจอย่างเข้าถึง
มองไปในทะเล เห็นเรือตังเกก็และห่างไกล
ไอศกรีมไข่เพิ่มความมันในความกลมกล่อมของไข่พร้อมไอศกรีม
ชวนน้องไปล่องผลักหิน
รู้สึกถึงรสชาติของความอร่อย
คงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม
อย่างไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน
อยากจังอยากมาสู่ขอ
ความเข้ากันได้อย่างลงตัว
เงินยกให้พ่อ
ไอศกรีมทรงเครื่องลูกชิ้นมัน
พ่อมายกหินไป
ลูกเดือยผลไม้ไทยในรูปแบบไอศกรีม
สงขลา
อร่อยอย่างไม่มีที่ติ
สงขลา ลองมาสงขลากันไหม
ความสมบูรณ์แบบ ความหวานความพึงพอใจ ไอศกรีมถั่วเขียวรสชาติอันโอชะของถั่วเขียวผสมผสานกับไอศกรีมรสชาติแบบไทยๆ
ขอถามมีเมืองไหน บนดามขวานทอง มีสองเล่ใหญ่
ย้อนยุค ภูมิปัญญาพื้นเมืองของชาวสงขลาอย่างแท้จริง
มีนางเงือกสาวสวย มีหลักยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างไหน
ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปลาอย่างดีหอมหวนชวนรับประทาน ช่างลงตัวกับน้ำจิ้มสูตรออริจินัล
งามหาดสามิลา
ที่หารับประทานได้ยาก
สุดหูสุดตา
ความมีไฟ
เสียงสนเสียดใบ
ในตัวบวกความกล้าหาญในแบบฉบับของตัวคุณเอง
ก็หนูก็แมวไล่กัน ทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม
ขอขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสัญญาจากใจคือคุณภาพบริการ
ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว
ความเข้าใจลูกค้าเสมือนหนึ่งครอบครัวเดียวกัน จากใจไอติมโอ่งขอบคุณครับ
มองไปในทะเล เห็นเรือตังเก
ครับคุณป้าวันนี้ผมและเพื่อนๆจะมาสอบถามข้อมูลอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหิน
ลูกค้าจะมาเยอะช่วงไหนเหรอครับ
คงเคยได้ยิน
ก็ส่วนมากจะเป็นวันหยุด
ก้าวเซงใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์หรือว่าขัตฤกษ์
อยากจังอยากมาสู่ขอ
แล้วลูกค้ามีลูกค้าต่างชาติบ้างไหมครับ
เงินยกให้พ่อ พ่อมายกหินไป
มีครับมีเยอะ ส่วนมากจะเป็นมาเลเซีย
สง คลา
ผมอยากทราบว่า
สงขลาลองมาสงขลากันไหม
คุณ น้านะครับชอบ ไอศกรีมรสอะไรมากที่สุดครับ
สงขลา
ไอศ
ขอถามนี่เมืองไหน
กรีมรสอะไรมากที่สุดคือจะชอบแบบ
บนด้ามขวานทอง
ทั้งสองรสเลยอ่ะเพราะว่า
มีสนเลใหญ่
ความมันจะ
มีนางเงือกสาวสวย
อร่อย ทั้งสองแบบ
มีหลักหินด้วยไม่บอกว่าข้างใน
ลิ้นจี่มันก็จะหอมลิ้นจี่ กะทิก็แบบมันๆ เน้นความมัน
งามหาดสามิลา
เมนูที่คนสั่งเยอะที่สุดนะครับ
สุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ
ใส่ไข่ครับขายดีที่หนึ่งก็คือใส่ไข่
โอเคครับของขึ้นชื่อของขึ้นชื่อ
ก่อน เกาะแมวไล่กันทุก
ของขึ้นชื่อครับ
ใส่ไข่
วี่ทุกวันมัน
ใส่ไข่
ครับ
ไล่กันทำไม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์วอง